สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดปลาสวรรค์วันนี้มี mini PC ราคาเกือบแสนมาให้ได้ชมกันครับ กับ ASUS ROG NUC 970 และแน่นอนคลิปนี้สนับสนุนโดย ASUS Mini PC หรือที่หลาย ๆ คนเรียกกันว่าคอมจิ๋ว มันคือคอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องที่ย่อขนาดลงมาเหลืออันแค่นี้ครับ นี่คือทั้งเครื่องแล้วนะ CPU การ์ดจอ RAM SSD อะไรอยู่ภายในนี้ เสียบจอเสียบไฟพร้อมใช้นะฮะและนี่คือ Mini PC ที่แรงที่สุดและแพงที่สุดเท่าที่ผมเคยได้จับมานะ เพราะว่าราคาเปิดตัวของเขาเป็นเลขมงคลครับ 89,999 บาท ส่วนราคาปัจจุบันอะไรยังไงก็อัปเดตไว้ให้ในลิงก์คำอธิบายวิดีโอนะฮะ ส่วนคำว่าแรงที่สุดของผมก็คือสเปคที่เขาให้มาข้างในครับ CPU เป็น Intel Core Ultra 9 185H การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce RTX 4070 Laptop แล้วมันเป็นซีรีส์ ROG หรือว่า Republic of Gamer ทุกคนก็จะบอกว่าเล่นเกม แต่แน่นอนครับ คลิปนี้ไม่มีการเล่นเกมเกิดขึ้นใดๆ เพราะว่าผมได้โจทย์จากทาง ASUS มาว่าให้เอาเครื่องนี้ไปใช้ไปรีวิวในสายงานที่ผมทำเลยนะครับ ซึ่งงานที่ผมทำอยู่นะตอนนี้ก็คืองานเกี่ยวกับพวก AV นะครับทำเสียงงานอีเวนต์งานไลฟ์งานอะไรแบบนี้นะครับทำภาพ กราฟิก จอ LED OB สวิตช์กล้อง live stream อะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับ งานพวกนี้ในยุคนี้ก็จะใช้คอมพิวเตอร์เป็นศูนย์กลาง ผมก็เลยพา mini PC เครื่องนี้ไปงานกับผมมาทั้งเดือนเลยนะ แล้วก็ทุกงานจบสวยดีไม่มีปัญหาอะไรวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นที่ CPU กันก่อนเลยนะครับ CPU ของเครื่องนี้เป็น Intel Core Ultra 9 185H อย่างที่ผมบอกไปเจ้า CPU ตัวนี้นะมันเป็น CPU ในกลุ่มแล็ปท็อปที่เป็นพรีเมียมนะก็คือเรียกได้ว่าตัวท็อปเลยแหละนะฮะ 16 core เป็น 6P core 8E core แล้วก็ 2E core ที่เป็นประหยัดพลังงานนะครับก็คือมี core แต่ละประเภทแยกงานแต่ละอย่างกันไปนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบใน CPU ตัวนี้ก็คือ Boost Clock ครับที่สูงถึง5 GHz คือเวลาเราใช้งานอะไรคลิกเปิดนู่นเปิดนี่ทำอะไรแบบตั้งค่าแบบเนี้ยมันไว มันติดมือ มันรู้สึกลื่นนะครับ แล้วยิ่งเวลาใช้กับจอปลาไหลจอ High Refresh Rate อ่ะ มันรู้สึกแบบว่าทุกอย่างมันลื่นไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนการกินไฟ CPU ตัวเนี้ยนะครับเขาดีไซน์มาว่า 45 วัตต์ แล้วก็ boost ไปถึง 115 วัตต์ ซึ่ง 115 วัตต์เนี่ย ผมพูดเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติของ Intel ไปแล้วนะครับที่แบบว่า 100 องศาเซลเซียส sink ไปได้แค่ไหนก็ไปถึงตรงนั้นเลยนะครับ คือ Intel เนี่ยเขาจะพยายาม boost ไปให้ได้สุดว่ามันไปได้สุดตรงไหนก็หยุดไว้ตรงนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้งานเล็กๆ ไวๆอะไรพวกนี้มันรู้สึกลื่นนะครับ แต่ temp มันก็จะดูน่ากลัวสักนิดนึงแบบว่าเวลาเราเปิดดูอุณหภูมิ CPU มันก็จะแบบเฮ้ย100 องศาจะระเบิดปะวะ จริงๆ มันไม่ได้เป็นไรนะครับ มันก็ปกติของมันนะครับ คือเครื่องนี้ผมมองว่าให้ผ่านนะ เพราะว่ามัน100 องศาก็จริง แต่มันไม่ได้ thermal throttle จนแบบว่า ดึง clock ลงไปต่ำกว่า base clock ที่เขา Intel ออกแบบมานะครับ คือมันยังแบบว่ายังเลี้ยงตัวเองได้ถึงประมาณแบบ3 GHz 3 GHz กว่าๆอยู่เวลาแบบว่าโหลดงานแช่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบว่างานที่มาแล้วไปอ่ะเขา boost กันแบบว่า แรงแรงใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ถ้าบอกว่า ASUS เขาจะปรับเรื่องระบบระบายความร้อนให้มันแบบว่าเย็นกว่านี้ ผมเชื่อว่ามันแรงได้กว่านี้อีกนะฮะอ่ะและทีนี้นะครับ CPU Intel ตัวเนี้ยเขาก็มี Intel AI Boost มาให้นะครับก็คือช่วยในเรื่องของ AI ช่วยอะไรแบบนี้ ซึ่งผมไม่ได้ใช้นะผมที่ผมได้ลองใช้ก็คือ Microsoft Copilot ใน Windows 11 นะครับเป็นแบบว่า AI ที่บอกว่าถามตอบได้อะเฮ้ย คิดสิ่งนี้ให้หน่อย ไอ้ bitrate เท่านี้คืออะไรก็พิมพ์ถามเข้าไป หรือแบบว่าไอ้นี่ตั้งยังไงพิมพ์อะไรก็พิมพ์ถามเข้าไปได้เลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ AI ก็มีมาช่วยในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นนะ Windows 11 ก็มีฟีเจอร์มาให้ใช้นะครับก็ว่ากันไปในอนาคตอาจจะต้องมารีวิว AI กันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่วันนี้รีวิวในงานโปรดักชันกันก่อนนะครับ ต่อไปไปที่เรื่องของการ์ดจอนะครับ ก่อนที่จะไป NVIDIA Intel มันมี Intel Arc มาให้นะครับก็คือเป็นถ้าเมื่อก่อนเราจะเรียกกันก็คือการ์ดจอ on board ถูกไหมจริงๆ มันคืออยู่ในตัว CPU Intel Core Ultra เลยนะก็ช่วยในงาน encode decode ช่วยอะไรได้นะครับ แล้วก็การ์ดจอแยกของเรานะครับ NVIDIA GeForce RTX 4070 Laptop นะครับตัวนี้คือมันเป็นการ์ดโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งเวลาเราการ์ดโน้ตบุ๊กเนี่ยเราก็จะเวลาเราซื้อโน้ตบุ๊กเราก็ต้องดูเรื่องไฟถูกไหมว่าเฮ้ยการ์ดตัวนี้กี่วัตต์ ซึ่งในเครื่องนี้เขาให้การ์ดมาที่เป็น 140 วัตต์นะครับไอตัว TGP นั่นแหละคือ 140 วัตต์นะฮะ ก็โอเคดีไม่มีปัญหาอะไรใช้แล้วแบบว่าเย็นสบายใจมากๆนะฮะ คือเท่าที่ผมได้ลองใช้งานมาแบบว่าทั้งเปิดงานที่ผมทำพวก vMix พวกอะไรแบบนี้ อุณหภูมิอยู่แบบ 50 60 ผมก็ลองแบบว่าอ่ะลองเปิด benchmark ดู 70 70 แบบ มันร้อนแค่นี้จริงๆ คือแบบว่า heat sink ฝั่งการ์ดจอคือเขาทำมาดีมากๆนะครับสำหรับเครื่องนี้แล้วก็แรมของการ์ดจอผมยังไม่ได้พูดเนาะเขาให้มาเป็น8 gig GDDR6 นะครับก็คือแรมอาจจะดูตึงไปนิดนึงสำหรับการที่แบบเอาไปเล่นเกมนะแต่สำหรับงานโปรดักชันเนี่ย ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับแต่ถ้าให้มาเยอะกว่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่านี้ และก็หนึ่งอย่างก็คือการ์ดเจ้าตัว 4070 ตัวเนี้ยพอร์ตต่อจอทั้งหมดของเขาเนี่ยที่เขาให้มาด้านหลัง 3 พอร์ตเป็น Display Port 2 พอร์ต แล้วก็ HDMI 1 พอร์ตเนี่ย ต่อเข้ากับการ์ด NVIDIA ทั้งหมดนะครับดังนั้นใครที่บอกว่าจะไปใช้โปรแกรมอะไรที่มันต้องแบบว่า direct จอเข้าหาการ์ด NVIDIA ตัวนี้ก็ทำได้นะเพราะว่ามัน direct NVIDIA เลยอะใน NVIDIA Control Panel มันก็จะขึ้นว่าต่อเข้าไปตรงๆเลยนะครับต่อมาพูดถึงเรื่องอะแดปเตอร์กันบ้างดีกว่านะเพราะว่าหลายๆคนเห็น mini PC เครื่องเล็กแล้วอะแดปเตอร์ไม่ได้เล็กนะครับ <laughs> อันนี้คืออะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเครื่องนี้นะเป็นอะแดปเตอร์ขนาด 330 วัตต์นะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นอะแดปเตอร์เหมือนพวก gaming laptop อะไรพวกนี้นะแต่ผมก็ดูว่ามันเหมาะสมดีกับการกินไฟของเครื่องนี้นะ เพราะว่า CPU มัน 115 การ์ดจอมัน 140 รวมกันเป็น 255 ถูกไหมอะแดปเตอร์มัน 330 ก็เหลือให้อย่างอื่น 75 วัตต์ อะไรประมาณนี้นะตีคร่าวๆ ก็ อย่าลืม เผื่ออะแดปเตอร์ด้วยเวลาคุณพกไปไหน <laughs> เพราะว่ามันก็ใหญ่อยู่แต่ข้อดีก็คือเวลามันเสียเวลาอะไรมันก็ถอดเปลี่ยนได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นแจ็คเสียบเข้าไปนะไม่ได้ฝังเข้าไปในเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหนึ่งสิ่งที่น่าชมเลยสำหรับเครื่องนี้คือ fan curve ครับ ก็คือการปรับรอบพัดลมแบบออโต้ของเครื่องนี้นะมันทำได้ดีกว่า mini PC ตัวอื่นๆ หรือ gaming laptop บางรุ่นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าพัดลมมันไม่น่ารำคาญเลยครับ ปกติเนี่ยผมเล่าให้ฟังก่อนว่า mini PC หลาย ๆ ตัวเวลาแบบว่าเราคลิกเปิดอะไรโหลด CPU มันพุ่งใช่ไหมตอนที่มันโหลดแบบปึ๊บปั๊บหนึ่งแล้วมันก็ลงถูกไหมเราสามารถฟังโหลด CPU ได้ครับจากเสียงพัดลมของเครื่อง คือแบบโหลด CPU ขึ้นปุ๊บปุ๊บพัดลมมัน ทั้งวันอะรำคาญนะแต่ตัวเนี้ยไม่เป็นนะพัดลมมันแบบว่านิ่งมากๆคือแบบว่ามันจะดังต่อเมื่อแบบว่าเราโหลดแช่นานๆแบบว่าเราต้อง encode ไฟล์แบบว่าต้องแปลงไฟล์เยอะๆ หรือแบบ render งานแบบเนี้ยมันถึงจะแบบค่อยๆเร่งขึ้นไปแล้วก็แช่อยู่งั้น แต่การที่มันเร่งขึ้นไปแล้วเนี่ยด้วยความที่ใบพัดมันใหญ่ ด้วยความที่ sink มันใหญ่กว่า gaming laptop เสียงมันก็เลยเบา gaming laptop แล้วมันเป็นเสียงที่แบบว่าความถี่ต่ำกว่า เออ มันไม่ได้แบบวีดแบบน่ารำคาญอ่ะ เออ มันแบบหึ่งๆมากกว่านะครับ ก็ลองฟังดูก็แล้วกันว่าเสียงมันเป็นยังไง เออ นี่เสียงข้างบ้านเขาซ่อมอะไรกันปะ เออพัดลมมันดังแค่นั้นแหละจริงๆ ต่อไปเรื่องแรมกับ SSD ตรงนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเนาะแรมเครื่องนี้นะมีมาให้ 32 GB เดิมจากโรงงานเลย เป็นแรม SODIMM แผงเล็กๆ แรมโน้ตบุ๊ก 2 แผงนะฮะแล้วก็สามารถอัปเกรดได้เป็น 64 GB นะก็คือซื้อแรมมาเปลี่ยนใหม่นั่นแหละ เป็นแรม DDR5 ความเร็ว 5,600 เมกะเฮิรตซ์นะครับส่วน SSD ที่เขามีมาให้นะครับที่ติดเครื่องมาเลยเนี่ยเป็น1 TB NVMe ที่เป็น PCIe 4.0 นะครับ แล้วก็มีช่องว่างให้ใส่ SSD เพิ่มได้อีก 2 ช่องนะ หมายความว่า Mini PC เครื่องนี้สามารถใส่ SSD ได้สูงสุด 3 ตัวนั่นเองนะฮะ แล้วทีนี้มาคุยถึงเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่านะ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นว่าผมต่ออะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเครื่องนี้มี Thunderbolt 4 มาให้นะ แต่มีมาให้แค่พอร์ตเดียวครับ ASUS ครับ gen ต่อไปขอ USB-C ที่เป็น Thunderbolt มากกว่า 1 พอร์ตนะครับ ขอบคุณครับ คือดีที่มีมาให้แต่มันใช้ไม่พอครับ เพราะว่าอุปกรณ์ production ใหม่ๆ มันก็เป็น USB-C เกือบหมดแล้วนะครับ อย่างเช่นพวกการ์ด Capture การ์ด Output อะไรแบบเนี้ย พวก switcher จอมิกเซอร์บางรุ่นมันแบบว่า คือเนี่ย จอกลายเป็นว่าผมต้องต่อ HDMI กับ Power แยกกัน แทนที่มันจะเสียบ USB-C รูเดียวได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ คือแบบว่า ถ้า USB-C เยอะจะดีกว่านี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่มีมาให้ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ Thunderbolt เสียบปุ๊บเจอเลยนะวันนี้ผมใช้เป็นการ์ด Output ของ Blackmagic นะครับ Ultra Studio Monitor การ์ด Output เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เสียบ Thunderbolt ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ USB-A นะครับ USB ไอพอร์ตกลับด้านไม่ได้อันเดิมของเราเนี่ยเขามีมาให้ 6 พอร์ตนะครับ 4 พอร์ตเป็น USB 3.2 Gen 2 ไม่รู้มันจะตั้งชื่อให้ยากทำไมนะ USB เนี่ย คือมันเป็น USB 10 กิกะบิตนะครับ มีมาให้ด้านหน้า 2 พอร์ต ด้านหลัง 2 พอร์ต แล้วก็มี USB 2.0 หรือพอร์ตดำที่เราคุ้นเคยเนี่ย มีมาให้อีก 2 พอร์ต อยู่ด้านหลังนะครับ เอาไว้เสียบพวกเมาส์คีย์บอร์ด หรือพวกแบบว่า controller อะไรที่มันไม่ต้องใช้ bandwidth มากอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีช่องอ่าน SD card มาให้ด้านหน้านะครับ มีแลน 2.5 กิกะบิตมาให้ ซึ่งแลนเนี่ยเป็นเรื่องดีที่มีมาให้นะครับ แล้วเท่าที่ผมได้ใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทำมาได้ดี เพราะว่า production สมัยเนี้ยมันพึ่งการ์ดแลนเยอะมากนะทั้ง live stream ก็การ์ดแลนถูกไหม ส่งภาพ NDI ก็ใช้การแลนนะครับ เสียงใช้ Dante เนี่ยมิกเซอร์ผมเห็นไหมก็เสียบสายแลนครับ ทุกอย่างมันแบบ ทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยสายแลนนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีตัวนี้แลน 2.5 กิกะบิตจากทาง Intel นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาในเครื่องนะครับ เรื่อง latency เรื่องอะไรก็ไม่มีปัญหานะ คือหลายๆคนจะกลัวว่าพอมันเป็น Gaming PC แบบเนี้ยมันลงนู่นลงนี่มาให้มันไม่ได้ optimize สำหรับงาน production อะไรนะครับ เท่าที่ผมได้ใช้ทั้ง Dante ทั้ง NDI ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ Dante Controller ก็เขียวสวยงามดี ไม่มี late ไม่มีแบบระเบิดอะไรให้เห็นนะครับซอฟต์แวร์ Armoury Crate ที่เขาไว้ปรับไฟ RGB ดูเครื่องดูนู่นดูนี่ ASUS เขาอัปเดตมาในเวอร์ชันใหม่ๆ ก็ถือว่าทำมาได้ดีกว่าเดิมนะ ไม่ได้หนักเครื่องหน่วงเครื่องเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ คือผมได้มาเนี่ย ผมก็ลงไว้เลยนะ ไม่ได้แบบว่าไปถอนไปอะไรนะ คือต้องเล่าอย่างนี้ว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องรีวิวใช่ไหมพอผมได้มาผมก็ล้าง Windows รอบหนึ่งเพื่อความสบายใจอะนะเออแต่มันเป็นการล้างที่บอกว่ากด Factory Default อะไม่ใช่แบบล้างแฟลชไดรฟ์ลงใหม่เองนะครับ มันก็เป็นแบบว่าซอฟต์แวร์ทุกอย่างที่เขาให้มากับเครื่องก็ยังติดอยู่นะครับ ผมก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลย มันไม่ได้กระทบอะไรมากมาย ไม่ได้มีแบบ bloatware อะไรเยอะมากมายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะมีไฟ RGB ด้านบนด้วยนะครับเขาก็มีแผ่น plate มาให้แบบว่าใครจะไปแบบสกรีนเป็นแบบ production เป็นโลโก้ตัวเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าเดิมๆมันก็จะเป็นโลโก้ไฟเจ้าตัวตา ตาตาดวงตา ROG เดิมๆนะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่อง Wi-Fi กันบ้างดีกว่านะครับ เครื่องนี้เป็น Wi-Fi 6E นะครับที่เป็นการ์ด Killer นะครับ ซึ่งการต่อ Wi-Fi ครั้งแรกหลายๆคนอาจจะตกใจ เฮ้ยทำไมมันต่อ Wi-Fi 2 ชื่อพร้อมกันมันแบบมันต่อ 2 อันพร้อมกันอ่ะ เออ คือ Wi-Fi มันจะมี 2.4 GHz กับ 5 GHz ถูกไหมไอ้ตัวเนี้ยมันมีเทคโนโลยีที่ Intel เขาเคยทำมาที่เป็นชื่อว่า Intel Double Connect ก็คือมันจะต่อทั้ง 2.4 ทั้ง 5 พร้อมกัน แต่มันไม่ใช่ MLO ใน Wi-Fi 7 นะ คือมันแนวคิดเหมือน MLO ที่ต่อพร้อมกัน แต่อันเนี้ยมันเป็น MLO เวอร์ชัน Intel อะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นไม่ต้องตกใจถ้ามันต่อ Wi-Fi แบบ 2 คลื่นพร้อมกันอะไรแบบนี้นะครับ แต่เอาจริงแบบว่าถ้าทำงานผมก็ต่อสายแลนเป็นหลักนั่นแหละนะครับ สรุปส่งท้ายสำหรับเจ้าตัว ROG NUC 970 ตัวนี้ ผมมองว่ามันเป็นเครื่องที่เฉพาะกลุ่มมาก ๆ ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่องคอมเมนต์จะมีมาบอกแน่นอนว่าเนี่ยสเปคแบบนี้อะไรแบบนี้ซื้อ gaming laptop ดีกว่า แน่นอนครับ ผมไม่เถียงด้วยประการทั้งปวง เพราะว่าข้างในไอ้เครื่องนี้มันก็คือฮาร์ดแวร์ของ gaming laptop ดีๆนี่แหละ ทั้ง CPU แล้วก็ GPU เลยนะ แต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ gaming laptop มันให้ไม่ได้ อย่างเช่น พอร์ตต่อจอที่เยอะกว่า พอร์ต USB A ที่เยอะกว่า เพราะว่า USB C มันให้มาแค่พอร์ตเดียว ผมจะบ่นต่อไปจนกว่า gen ใหม่มันจะให้มามากกว่า 1 พอร์ต นั่นแหละเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เรื่องพัดลมและ heatsink ที่มันใหญ่กว่า มันก็ทำให้เงียบกว่า คุมอุณหภูมิได้ดีกว่าอะไรแบบนี้นะ ส่วนอะแดปเตอร์เนี่ย โดนกันมาทั้งคู่ครับ เพราะ gaming laptop ถ้าจะสเปคประมาณนี้อะแดปเตอร์มันก็จะใหญ่ประมาณนี้นี่แหละ แต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ gaming laptop มันได้เปรียบ มันมีแบตเตอรี่ในตัวไม่ต้องมาห่วงเรื่องไฟดับห่วงเรื่องอะไรแบบนี้ มีจอมีอะไรเปิดมาใช้ได้เลย ไอ้นี่ต้องพกจอพกเมาส์คีย์บอร์ดแยกอะไรแบบนี้ก็ต้องแบบว่า เลือกกันไปในแต่ละทางนะ แต่ผมมองอีกหนึ่งอย่างว่าเครื่องเนี้ย ถ้าคนบอกว่าจะประกอบ ITX ใช่ ถ้าคุณจะประกอบ PC ในราคาเท่านี้ มันได้แบบสเปคมันสุดติ่งกว่านี้แน่นอนนะแต่คุณประกอบให้ตายยังไง ผมเชื่อว่า ไม่มีทางทำได้เล็กเท่านี้ ในวันนี้นะครับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะ เพราะว่ามันอาจจะมี form factor ใหม่อะไรออกมา แต่วันนี้ถ้าบอกว่าคุณอยากจะได้คอมเล็กที่สเปคแบบนี้มีอะไรแบบนี้ ไอ้นี่แหละมันก็น่าจะเป็นตัวเลือกเดียวในตลาดนะ ผมถึงบอกว่ามันคือเครื่องที่เฉพาะกลุ่มมากๆเลยนะ แต่ราคามันก็แอบดุไปสักนิดนึงนะ แต่ถ้าบอกว่าในอนาคต gen ต่อไปราคามันถูกลงมีฟีเจอร์อะไรที่แบบว่าผมบ่นไปในคลิปเนี้ย แล้วมันแก้มันจะเป็นแบบว่าทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ต้องการใช้คอมโดยเฉพาะคนหน้างานมากๆอะแบบว่าขี้เกียจพกคอมเครื่องใหญ่นี่ไง อันเล็กๆ แล้วทำได้แบบว่าเทียบเท่าเครื่องใหญ่ๆ อะไรแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นการเปิดตลาดใหม่ที่ดีนะที่แบบว่า mini PC มีการ์ดจอแยกที่แบบว่ามันเป็นการ์ดจอแยกจริงๆอ่ะเออมันแรงจริง ๆ อะไรแบบนี้นะก็จบกันไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ